เรื่องราวของน้ำมนต์มีอยู่ในทุกศาสนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ holy water ในศาสนาคริสต์ น้ำมนต์ในศาสนาพุทธ น้ำมนต์ในศาสนาฮินดู ฮินดูใช้น้ำจากแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์เอามาประกอบพิธีกรรมต่างๆ สิ่งที่เหมือนกันของน้ำศักดิ์สิทธิ์ในทุกศาสนาก็คือผู้ที่ได้รับก็เชื่อว่านั่นสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ครับ ความเชื่อมีผลในการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกนึกคิดและร่างกายของเรา มีความพยายามที่จะอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ อย่างเช่นเรื่องราวของ placebo effect เวลาเราได้ของที่อาจจะไม่ได้มีอิทธิพลทางเรื่องราวของสารเคมีใดๆเลย แต่พอได้รับมาแล้วทุกอย่างดีขึ้น นั่นเกิดจากความเชื่อของเราว่าสิ่งที่เราได้รับมาจะสร้างสิ่งที่ดีให้กับร่างกาย ทำนองเดียวกันกับเรื่องราวของน้ำมนต์นี้ก็เป็นไปได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นทันทีก็คือเมื่อเราได้รับสิ่งที่ดีงามทำให้จิตใจร่างกายมีความสุข สารเคมีที่หลั่งออกมาจากสมองคือโดปามีนก็จะออกมาทันที ซึ่งนี่แหละครับทำให้เรารู้สึกสุขกายสบายใจและมีกำลังใจที่จะทำสิ่งต่างๆได้อย่างมากขึ้น